สวัสดีครับอยู่กับผมแจ๊ค ผู้ไร้สาระเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาย่ำหยัง ผมจะมายักเกี๊ยวน้ำครับนี่เกี๊ยวน้ำนะนี่ก็มีวัตถุดิบก็มี จิ้นหมูบดนะครับเนาะแล้วก็เกี๊ยวแผ่นครับแล้วก็นะครับได้กับไข่ครับ ไข่แล้วก็ คะน้อครับคะน้อแล้วเดี๋ยวผมจะไปหา หอมขาวนะครับเนาะเดี๋ยวหอมขาวซอยใส่ซอยใส่ซอยใส่ด้วยนะครับเนาะแล้วที่ขาดได้แหมกำก็คือรสดีนะครับเนาะไป เริ่มกันเลยนะครับ หมูใส่นะครับ หอมได้แล้วนะครับ ใส่ไข่ครับ รสดีครับ มีดกันนะครับ แม็กกี้ครับ เหี่ยน้อย หอยครับน้ำมันหอย ต่อไปก็ก้นเลยนะครับ ก้นครับ ก้นให้มันเข้าก่อนนะครับเนาะ จะดีกินหมูนะครับนี่ผมก็อยากไปเลยเหมือนกันนะเนาะ รู้สึกว่า หมูบดของเขานี่จะบ่ค่อยละเอียดนะครับเนาะ พอถั่วดินหน่อยนะครับเนาะใส่ถั่วดินหน่อยก็จะหอมนะครับเนาะ คั่วถั่วดินกันนะครับ คั่วถั่วดินเราจะตำครับ พริกป่นก็ได้แล้วนะครับพริกป่นมาครบเลย ไปถั่วมาแล้วนะครับตำเด้อ ได้แล้วครับ <laughs> สีมข่อยเหลืองหน่อยนะครับขาวไปหน่อยครับเนาะ ได้แล้วครับ ถั่วดินตำนะครับเนาะ แล้วพริกป่นนะครับเพียงปรุงนะครับมีน้ำตาลด้วยนะครับ ผมจะได้ทำการห่อละ คนกันนะครับ นะห่อเกี๊ยวแล้วนะครับ ห่อเกี๊ยวครับ ยุ่มยุ่มยุ่มไปเลยนะครับเดี๋ยวให้ไปลวกนะครับ เราจะลวกจนร้อยนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ผมปั้นตั้งแต่เจ้านะครับออกมาเป็นเจนี่นะครับ เดี๋ยวเขาจะไปลวกกันแล้วนะครับ ที่เห็นนี่กับใจอย่างนะครับ น้ำเคี่ยวซุป กระดูกหมูเคี่ยว เดือนห้านะครับ ผมใจเวลาเคี่ยวมา1 ปีเต็มๆนะครับ กว่าจะออกมาได้ขนาดนี้นะครับ ต้องใจระยะเวลาในการเคี่ยว1 ปีนะครับ กว่าจะออกมาขนาดนี้นะครับไม่ได้ใส่แล้วนะครับ แค่กระดูกหมูนะครับเพียงแต่ใจเวลาเคี่ยว1 ปีจนมาถึงวันนี้แล้วครับ กระดูกหมูเดือนห้านะครับ น้ำซุปต้มกระดูกหมูเดือนห้าเดี๋ยวเราจะไปใส่กับเคี่ยวเดี๋ยวเราลองเดือดเข็มหลอบก่อนนะครับ มาแล้วนะครับ เราจะลวกแล้วนะครับ เคี่ยวที่เขาปั้นตะกี้นะครับ นี่ครับ เมนูนี้ขอตั้งชื่อว่า เกี๊ยวหมูในน้ำซุปกระดูกหมูเดือนห้า เดี๋ยวนี้เกี๊ยวกับร้อยละถ้าเกี๊ยวร้อยเขาก็ถือว่าสุกแล้วนะครับเขาก็จะตักเสิร์ฟแล้วนะครับ โอ้สีสันผักน่ากินขนาดเลยครับ นี่นะครับเกี๊ยว ในน้ำซุปกระดูกหมูเดือนห้านะครับ ใช้เวลาเคี่ยวน้ำซุป1 ปีนะครับ นี่นะครับเมียเซตหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเครื่องปรุงนะครับ หอมเจียวนะครับ ถั่วดินนะครับ ผักนะครับ พริกเนาะน้ำปูน้ำปลา มาครับโอ้ยลืมพริก เสียยี่ห้อนะครับ ลืมพริก ผมได้ใส่พริกกะ เสียรสชาติมันนะครับ ต้องใส่พริกแค่น้อย ครับ พริกป่นนะครับ จากสวนขมูลโภชนานะครับ เป็นยาเองนะครับ เอาไว้นี่กันนะครับ เพื่อเพชรนะครับ ชิมพอละ มาครับ สมเป็น น้ำซุปกระดูกหมูเดือนห้าได้นะครับ บ่เสียเวลาเลยที่ได้ทำการเคี่ยวมา1 ปีนะครับ รสชาติกะเข้าน้ำเข้าเนื้อนะครับจากกัน ลำ มาเลยครับมากินด้วยกัน แจ๊ค ผู้ไร้สาระปลาไปหยาไปเลยนะครับวันนี้ เกี๊ยวต้มน้ำซุปเดือนห้านะครับ ลำมาเลยครับคนดู สำหรับคลิป เกี่ยว ในน้ำซุปเน้นฮาวันนี้ขออนุญาตจบไปเพียงแต่นี้ก่อนนะครับผมขออนุญาตกินก่อนนะครับสวัสดีครับ